มาติดตามข่าวที่น่าสนใจกับทีมข่าว News1 กันต่อนะคะรอบวันเหตุการณ์ภาคเที่ยงวันนี้ตามไปดูไอเดียดีๆนะคะที่นะคะทางผู้ว่ากทมผู้ว่าชัชชาติได้ชูไอเดียผอ.เขตจตุจักรนะคะที่มีการแจกนกหวีดให้กับพนักงานกวาดถนนใช้เป่าขู่คนร้ายแล้วก็เป่าเสียงดังๆเรียกให้คนมาช่วยด้วยนะคะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมกล่าวหลังกิจกรรมผู้ว่าสัญจรเขตจตุจักรในตอนหนึ่งนะคะบอกว่าในกรณีที่นางสาวกัญชนาเนตรวิจิตรซึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวพนักงานทั่วไปกวาดสำนักงานเขตจตุจักรช่วยเหลือนักเรียนหอวังค่ะที่ถูกไถเงินในระหว่างการลงพื้นที่เขตจตุจักร ผู้ว่ากทมบอกว่าเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่จตุจักรเนี่ยเพิ่งมีเหตุการณ์เรื่องการชิงทรัพย์เด็กนักเรียนหอวังซึ่งมีคนงานรักษาความสะอาดนะคะเป็นพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือนักเรียน และนี่ก็เลยเป็นแนวคิดนะคะเป็นแนวคิดที่ง่ายๆที่จะสามารถช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุลักษณะเดียวกันนี้ได้รวดเร็วขึ้นซึ่งผู้อำนวยการเขตก็เสนอให้คนงานรักษาความสะอาดมีนกหวีดติดตัวพอพบเหตุฉุกเฉินเป่านกหวีดก่อนเลยค่ะเพื่อที่จะให้คนที่จะก่อเหตุร้ายเนี่ยตกใจแล้วก็สามารถดึงความสนใจจากคนอื่นเข้ามาช่วย โดยเห็นว่าคนงานฝ่ายรักษาความสะอาดซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้ชิดกับประชาชนสามารถจะเป็นหูเป็นตาได้จะทำให้กรุงเทพมีตาอีกหลายหมื่นคู่มาช่วยดูเรื่องความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่ในถนนแล้วก็ช่วยดูแลเด็กนักเรียนด้วยนะคะพร้อมกันนี้ก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัยและการข้ามถนนของเด็กนักเรียนที่บริเวณหน้าโรงเรียนอย่างน้อยโรงเรียนละ2นายตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปเลยนะคะโดยเน้นที่โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครก่อนเลยค่ะ
นี่ดูเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะฮะก็โรงเรียนนี้เนี่ยก็อยู่ติดห้างชื่อดังเลยนะเป็นห้างที่แบบใหญ่มากแล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่าในวันที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคนล้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ผมก็เพิ่งจะไปมาแล้วก็โอ้โหกว่าจะเลี้ยวเข้าไปจอดในห้างได้เนี่ยคึกคักทีเดียวแต่เวลาเปลี่ยวด้วยก็เปลี่ยวขนาดนั้น
ค่ะ เงียบเลยนะ
เปลี่ยวจริงๆในช่วงเช้าตีห้าเนี่ยนะเอาเป็นไอเดียของท่านผู้ว่าต่อไปเนี่ยเสนอว่าอาจจะต้องจัดไปเป็นหนึ่งในยูนิฟอร์มของพนักงานด้วยหรือเปล่าของกรุงเทพ
ค่ะ
นะฮะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองของตัวพนักงานด้วย
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ
2ก็เพื่อจะเป็นการเตือนภัยแจ้งภัยเวลามีเหตุการณ์
อืม
ร้ายๆเกิดขึ้นเราอยู่ระยะไกลอาจจะวิ่งเข้าไปในอันตรายหรือเข้าไปช่วยไม่ทันเป่านกหวีดก่อนเลยบอกก่อนเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญเนี่ยจะได้ช่วยเอาหลักคนที่เขาก่อเหตุเขาจะได้รู้ว่าเอามีคนเห็น
ใช่
แล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคนอื่นที่เขาสามารถที่จะเข้าไปช่วยได้เนี่ยเขาจะได้ช่วยกันดู
ค่ะแล้วก็กล้องวงจรปิดต้องทำงานด้วยนะคะ
ใช่ นะฮะเป็นส่วนสำคัญครับเอาละนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ว่าเสนอไอเดียนอกจากนี้เนี่ย